สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการรายงานและการคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า ผ่านศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ วันนี้เป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก แล้วนะคะ เช่นเดิมค่ะ ลำดับแรก เราไปดูสถานการณ์ภาพรวมของประเทศไทยผ่านแอปพลิเคชัน Air โฟร์ Thai กันก่อนเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พื้นที่กรุงเทพมหานครและพื้นที่ปริมณฑลรวมถึง พื้นที่ภาคกลาง แนวโน้มสถานการณ์ยังคงดีอย่างต่อเนื่อง และรวมไปถึงภาคตะวันออกและภาคใต้ของประเทศไทยด้วยค่ะ ภาพรวมยังอยู่ในเกณฑ์ระดับมาตรฐาน ในขณะเดียวกันภาคอีสานภาพรวมยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเป็นสีส้ม คือเริ่มกระทบต่อสุขภาพนะคะ โดยจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังเป็นอย่างยิ่ง คือจังหวัดอุบลราชธานี และเรากลับมาที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือกันนะคะ สถานการณ์ยังคงน่าเป็นห่วง โดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนเป็นอย่างยิ่ง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย เราถัดไปดูข้อมูลจุดความร้อนจากจิตด้ากันนะคะ วันนี้จุดความร้อนของประเทศไทย วันนี้ทั้งหมด หนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก จุด สัดส่วนยังคงเป็น ป่าที่นำอยู่เหมือนเดิมนะคะ และวันนี้นะคะเราพบจุดความร้อนสูงสุดอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ อยู่ที่ สามร้อยหกสิบเจ็ด จุดค่ะ ถัดไปนะคะเราไปดูกันที่การคาดการณ์สถานการณ์ล่วงหน้า เจ็ด วันกันค่ะ จะเห็นได้ว่าพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือสถานการณ์ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เพราะประเทศไทยได้รับอิทธิพลมรสุมฤดูร้อนทำให้มีฝนตกในบางพื้นที่ เช่นเดียวกับภาคอีสานนะคะ ในอีก ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงถัดจากนี้ แนวโน้มสถานการณ์จะบรรเทาลงเช่นเดียวกับภาคเหนือค่ะ และที่เราเน้นย้ำกันอยู่ประจำนะคะ ขอให้ทุกท่านร่วมด้วยช่วยกันงดการเผาในที่โล่งทุกชนิด และสุดท้ายนี้ ศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ ขอเชิญทุกท่านติดตามข่าวสารสาระสำคัญดีๆ และสถานการณ์ที่ทันเหตุการณ์ผ่านแฟนเพจศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ และแฟนเพจกรมควบคุมมลพิษ เพื่อนำไปประกอบการวางแผนการดำรงชีวิตของทุกกลุ่มวัย และกลับมาพบกันในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ